จะเริ่มต้นเอาจริงเอาจังเมื่อไหร่ดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยเราทุกคนมีภาระนะครับ มีภารกิจ มีธุรกิจ มีอาชีพนะครับ ที่เราจะต้องรับผิดชอบในชีวิตของเรากันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เรามี คนที่เราต้องดูแล เรามี พ่อแม่ เรามีคุณลูกที่เราจะต้องรับผิดชอบ จะต้องดูแลเขานะทุกวี่ทุกวันนะครับ เราทุกคนนะครับมีข้อท้าทายประจำตัวทั้งสิ้นแหละครับ เพียงแต่วันนี้เนี่ยนะเราครับจะเลือก ที่จะมองเป็นปัญหาหรือเราจะเลือกมองว่านั่นคือเป็นความโชคดี ที่เรา ได้ทำมันนะครับ ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนที่เข้ามาแล้วนะกำลังอยากจะสร้างธุรกิจ แต่ทำไมมันดูหงุดหงิดทำไมมันดูแล้วมันไม่มีเวลาทำไมเราดูถูกรบกวนเหลือเกิน เราอยากจะสำเร็จ เราก็ถูกแย่งเวลาถูกทำให้เราต้องแบบ หงุดหงิดอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ แต่เราครับทุกคน ทราบไหมครับว่าคนที่สำเร็จทั้งหลายล้วน นะครับให้ความสำคัญ กับทุกเรื่อง แต่เลือกที่จะทำบางเรื่องในบางเวลา เราต้องทำบางอย่างในบางเวลาเท่านั้นถูกไหมครับ แต่เราไม่ได้ต้องทำทั้งวันตลอดเวลา เพราะฉะนั้นครับจัดเวลาให้ได้ เราเท่านั้นครับที่จะเป็นคนวางแผนเวลา ไม่ใช่ตัดมันทิ้ง ไม่ใช่ไม่รับผิดชอบ แต่เราบริหารจัดการเวลาตัวเราเองให้ได้นะครับ ตื่นกี่โมงทำอะไรกี่นาทีนะครับดูแลลูกกี่นาที ดูแลคุณพ่อคุณแม่กี่นาทีนะครับ ที่เหลือเราใช้เวลากับธุรกิจกับกิจการของเรา ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนนะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างธุรกิจให้สำเร็จ ทุกท่านจะจัดสรรเวลาตัวเองได้ครับ ความสำเร็จเกิดขึ้นได้ คนสำเร็จล้วนบริหารจัดการเวลาของตัวเองได้ครับ เรื่องเงินเป็นเรื่องเดียวกันกับการบริหารเวลานั้นเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ ทุกคนสำเร็จได้ครับ